ความเชื่อโบราณเมื่อมีวัวเดินตัดหน้ารถนะครับ เขาบอกว่าหากเราขับรถไปตามแหล่งชุมชน หรือว่าตามไร่นาจะมีโอกาสเจอวัววิ่ง หรือว่าวิ่งตัดหน้ารถกันอยู่แล้วนะครับ ตามหลักความเชื่อก็เชื่อกันว่าหากมีวัวตัดหน้ารถนะครับ ควรระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับการทำงานนะครับ อาจเกิดการเข้าใจผิดกับเจ้านายนะครับ หรือมีความเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ